สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม TheSkyRacing วันนี้เนี่ยเราจะไปวิทยาลัยเทคนิคยโสธรกันนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ด แล้วก็จะขี่ แล้วก็จะขับน้อง S1000 ไปเรียนกันนะครับ ก็ข้ามจังหวัดจากจังหวัดร้อยเอ็ดไปยโสธรนะ <laughs> สตาร์ทบอลขึ้นกันเถอะ อันน่ะ ดูดิครับ <laughs> ขอบคุณครับผม
ถึงร้านแล้วนะครับที่วิไล
ถึงร้านแล้วนะครับที่วิไล